สำหรับใครที่เข้า Facebook แล้วก็เปิดลิงก์ภายนอกไม่ได้นะครับ ผมมีวิธีแนะนำการเปิดลิงก์ภายนอกใน Facebook นะครับ เราสามารถเข้า Facebook แล้วก็เปิดลิงก์ภายนอกได้นะครับ มีวิธียังไงก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเปิดลิงก์ภายนอกใน Facebook นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่ Facebook นะครับปึ๊บจากนั้นให้ท่านมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ จิ้มมาเลยนะครับ จากนั้นให้ท่านมาที่ การตั้งค่านะครับ จิ้มเข้ามานะครับ แล้วให้เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ สื่อนะครับ จิ้มมาเลยฟึบ โอเค จากนั้นนะครับ มันจะเห็นตรงนี้นะครับ เปิดลิงก์ภายนอกนะครับสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มลิงก์ไปยัง Facebook และต้องการเปิดด้วย Facebook นะครับ บางท่านก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าท่านปิดตรงนี้อยู่นะครับ ให้ท่านกดเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ จิ้มเปิดที่ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาเปิดกันเลยนะครับฟึบ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ ให้เราจิ้มให้มันเป็นสี แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถเข้า Facebook แล้วก็เปิดลิงก์ได้นะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็ง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ